สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Asean Is Am Are วันนี้ครับอ๋องต้องตื่นแต่เช้ามาที่สนามบินดอนเมือง เพื่อเดินทางไปพบปะกับ family ของอ๋องในวันนี้ และครั้งนี้อ๋องเลือกใช้บริการของสายการบินแอร์เอเชียยังไงต้องขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ด้วยนะครับ ที่ต้อนรับอ๋องอย่างอบอุ่น พร้อมดูแลอ๋องเป็นอย่างดีตลอดการเดินทางอันแสนสบายในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กับอ๋องและรายการ Asean Is Am Are นั่นเองนะครับรายการที่จะพาคุณเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของประเทศในอาเซียนนั่นเองนะครับเราจะไปอยู่ให้รู้จริง เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันนั่นเองนะครับวันนี้ฮะอ๋องมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองฮะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าจังหวัดเชียงรายแห่งนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีประชากรหลายเชื้อชาติมากๆเลยอาศัยอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีหลากหลายวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยอย่างเราๆนะครับหรือจะเป็นชาวไทยภูเขา หรือจะเป็นชาวจีนฮ่อที่อพยพเข้ามานะครับหรือจะเป็นชาวพม่าเพราะว่าที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้เนี่ยก็จะมีชายแดนติดกับประเทศพม่าเลยนั่นเองนะครับดังนั้นครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยอ๋องจะพาคุณผู้ชมครับมาสัมผัสกับอีกหนึ่งชุมชน ที่เรียกว่ามีวิถีชีวิตมีประเพณีวัฒนธรรมนะครับที่เป็นเอกลักษณ์แล้วพวกเขาเนี่ยยังคงรักษามันไว้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับตอนนี้อ๋องอยู่ที่ชุมชนชาวไทยภูเขาบ้านยะฟูนั่นเองครับ บ้านยะฟูเป็นหมู่บ้านของชาวลาหูแดงหรือลาหูยี ซึ่งอพยพมาจากประเทศพม่าอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตร จากหลักฐานที่บันทึกไว้ และจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านทำให้ทราบว่าชาวบ้านยะฟูได้ย้ายมาจากบ้านห้วยขมตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และอพยพมาอยู่ที่บ้านห้วยแม่ซ้ายตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยการนำของนายยะฟูจาต่อซึ่งการตั้งชื่อหมู่บ้าน ชาวบ้านจะนิยมตั้งชื่อตามผู้นำหมู่บ้านคนแรก ที่เข้ามาก่อตั้งหมู่บ้านทำให้หมู่บ้านนี้จึงได้ชื่อว่าหมู่บ้านยะฟูครับ คุณผู้ชมครับอ๋องได้นัดเอ่อเรียกว่าเป็นหัวหน้าชุมชนแห่งนี้ไว้ครับ ชื่อว่าคุณพี่อนุรักษ์นั่นเอง ซึ่งอ๋องได้ถามจากบ้านสาวสวยสี่ท่านเมื่อสักครู่นี้แล้วเขาบอกว่านี่เลยเดินไปแล้วให้ตะโกนพี่อนุรักษ์หรือพี่อนุรักษ์ออกมา เฮ้ย บ้านพี่อนุ เด็กหนีอะครับคุณผู้ชมพี่อนุรักษ์ครับ
ครับผม
อยู่นี่ไหมพี่ เอ้ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขึ้นไปได้ไหมครับ
ขึ้นไปขึ้นมาได้ครับ
ต้องถอดรองเท้าไหมครับ
ครับ
ถอดด้วยเนาะ
ครับถอด
ไม่ถอดผิดกฎเนาะ
ไม่ไม่ผิดกฎแต่มันไม่ไม่สวยไม่สวย
ไม่สวย
ครับมา
ขึ้นเปล่า มาเร็ว สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่อนุรักษ์เชิญนั่งครับอ๋อบ้านพี่เขาให้พี่เขาเชิญดีกว่านั่งได้ไหมครับพี่
ครับนั่งได้ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทำเป็นเจ้าของบ้านเลยนะครับ คุณผู้ชมครับและนี่นะครับคือพี่อนุรักษ์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าชุมชนของที่นี่เนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่อนุรักษ์ครับอองถามนิดนึงครับชุมชนบ้านยะฟูอันนี้ออกออกเสียงถูกไหมครับ
ถูกถูกครับ
มีที่มาที่ไปยังไงครับก่อนจะมาเป็นชุมชนแห่งนี้ได้ครับ
ก็เป็นชุมชุมชนเผ่าลาลาหูเนี่ยมันชอบอยู่ตามภูเขา
ครับ
ดอยที่ไหนสูงก็อยู่ตรงนั้นก็เลยตั้ง ตั้งชื่อหมู่บ้านเนี่ยเป็นผู้นำคนแรกที่ตั้งชื่อครับ
ครับ อ๋อจริงๆแล้วคือเป็นชนเผ่าลาหู
ครับครับครับ
ถูกไหมฮะ นะฮะแล้วก็ชอบอาศัยอยู่ตาม
ตามบนดอยครับ
ดอยอย่างนี้ที่ไหนสูงก็จะมีเออชุมเออเขาเรียกว่าคนชาวลาหูเนี่ยไปอยู่กันนะครับแต่มา
ครับ ได้ครับ
ที่นี่ทั้งทีครับ อ๋องก็ต้องขอแต่งตัวเป็น ชนเผ่าที่นี่นิดนึงได้ไหมครับพี่
ครับได้ครับ
เออไม่ชุดประจำไหมครับ
ครับ ครับมีครับ
เป็นยังไงอะครับ
เดี๋ยวใส่ใส่ดูแล้วก็จะจะจะได้รู้กัน
โอเค
ครับ
ได้เลยครับ
ครับ
แล้วพอแต่งตัวอย่างเงี้ยครับอันนี้เนี่ยเขาไว้ใส่ในพิธีสำคัญอะไรบ้างไหมอะครับ
พิธี <coughs> ใส่ชุดอย่างนี้ใส่พิธีเวลาตอนปีใหม่
ครับ
ปีใหม่ของลาหูจะมีปีละครั้งหนึ่งตรงกับตรุษจีน จะมี
ตรุษจีน
ครับจะมีสิบวันสิบคืน
สิบวันสิบคืน
ครับ
ก็คือใส่ชุดนี้เริงระบำเริงล่าได้เลย
ครับ กลางคืนนี้จะใส่ชุดนี้แล้วก็เต้น
ครับ
กลางวันก็ปกติ
ทำไมต้องตรงกับตรุษจีนน่ะพี่ไม่ตรงกับของแบบเมืองนอกอะไรอย่างนี้หรอ
ไม่เพราะว่าบรรพบุรุษเขาทำมาอย่างเงี้ย
คือแสดงว่าลาหูคือเป็นคนจีนหรือเปล่า
ลาหูที่มาจากเมื่อก่อนเนี่ยมาจาก ประเทศจีนครับก็เลย
อ๋อก็เป็นแบบชาวเขาที่มีเชื้อสายอพยพมาจากจีนนั่นเองนะครับก็เลยใช้ธรรมเนียมประเพณีเนี่ยยึดตามหลักประเทศจีนนั่นเองเนาะพี่อนุรักษ์เนาะ
ครับ ครับถูกครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวออกจะขออนุญาตให้พี่อนุรักษ์เนี่ยพาเดินหน่อยเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าหมู่บ้านโฮมสเตย์ด้วย
ครับ
โอเคไปเลยไหมพี่
ครับโอเคไป
ไปครับ พี่อนุรักษ์ครับอย่างบ้านที่นี่เขาใช้อะไรสร้างด้วยกันนะครับ
<coughs> มาเป็นสร้างด้วยไม้ไผ่ของ
ไม้ไผ่เนาะ
ของ ธรรมชาติที่มีมีอยู่
ครับ อืม
ครับ
เราสร้างกันเองไหมพี่
สร้างกันเองครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อ๋องเห็นแล้วอ๋อง อยากเล่นด้วยมากเลยคือนี่ครับ หมูใช่ไหมพี่
ครับ
เข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมฮะ
ได้ได้ครับ
ที่นี่เนี่ยคือเขาเลี้ยงเลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้างครับ
มี วัวด้วยวัวเนี่ยจะอยู่ในป่า
มีวัวด้วย
ครับ
แล้วอย่างนี้ทำไมเราไม่สร้างคอกไว้ให้มันให้มันวิ่งเล่นปล่อยตามธรรมชาติอย่างนี้เหรอครับ
เพราะว่า ถ้าสร้างคอกไว้เนี่ยหมูไม่ไม่เหมือนธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงที่นี่เหมือนกับหมูป่าเพราะว่าปล่อยปล่อยตามธรรมชาติเข้าในป่า
เออ
แล้วก็กลางคืน ตอนเย็นๆเนี่ยจะกลับมาหาเจ้าของบ้านอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้เลี้ยงไว้ทำอะไรครับไป
เอาไว้ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ขายส่วนหนึ่งก็เอาไว้กินส่วนหนึ่งก็เอามาทำพิธีกรรมเวลาไม่สบายอย่างเงี้ย
อ๋อพิธีกรรมอันนี้คือพิธีกรรมอะไรครับพี่
พิธีกรรมเช่นทำเจ้าของบ้านไม่สบายไม่มีบุญอย่างเงี้ยต้องเอาเอาหมูตัวเนี้ยจะทำบุญ
ครับ
ทำบุญหมายถึงว่าเอาของพรของบุญจากเพื่อนๆอย่างเงี้ยเลี้ยงเลี้ยงชาวบ้านไม่ใช่ว่ากินคนเดียวเลี้ยงชาวบ้าน
ฮะ อืม
ก็เลยมีการผูกมือด้วยอย่างเงี้ย
เออเออแล้วอย่างนี้คือผูกเนื่องในโอกาสอะไรบ้างครับ
อันนี้ถ้าไม่สบาย ก็ทำบุญก็จะมีชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกัน มัดมือให้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนกับให้ให้ขวัญให้บุญอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดไม่สบายใครไม่สบายเนี่ยนะครับก็จะมีการทำบุญเกิดขึ้นก็คือทำบุญเลี้ยงคนในหมู่บ้านนี่แหละคนในหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็จะเอาเป็นเชือกแบบนี้ครับหรือถ้าเกิดคนไทยอย่างพวกเราก็จะเข้าใจว่าเป็นเหมือนแบบอารมณ์สายสิญจน์นิดนึงอะไรแบบนี้มาผูกมาเขาเรียกว่าเพิ่มขวัญเพิ่มกำลังใจมอบขวัญอะไรอย่างนี้ให้ถูกไหมพี่
ครับ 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 ครับถูกครับ
ก็จะเป็นอีกพิธีกรรมหนึ่งที่ทำให้โรคร้ายหรือการไม่สบายเนี่ยของเจ้าตัวเนี่ยคือหายไป
ครับ
แบบนี้นะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นอีกพี่อยากขโมยหมูกลับบ้านสักตัวให้ผมได้ไหมพี่ ไม่ได้เนาะ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้มันมีเจ้าของอยู่
มีเจ้าของอยู่
ครับ
นะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหน่อยหนึ่งนะว่า ในบ้านเนี่ยเขามีเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรูปแบบเป็นยังไงบ้างการจัดวางอะไรแบบเนี้ยเนาะสวัสดีครับ
โอ้โหปืนเปียกก็สุเปื้อก็
พี่พี่ทำอะไรอยู่ครับ นั่งเมากันเนาะ
อันนี้ <coughs> พูดภาษาไทยไม่ไม่ได้ไม่ไม่เข้าใจ
พูดไม่เข้าใจเนาะ
ครับ
นะครับ พักผ่อนหย่อนใจ
พักพักผ่อนครับ
คนที่นี่แต่งตัวเปรี้ยวครับใส่เสื้อสีสันสดใสมาก นี่ก็คือบ้านหนึ่งหลังของ ชุมชนบ้านยะฟูใช่ไหมพี่
ครับ
มันก็จะมี หลายสัตว์หลายส่วนด้วยกันครับ เหมือนคอนโดมิเนียมหนึ่งห้อง ก็มีห้องนอน มีห้องนั่งเล่นอย่างนี้ มีห้องครัวด้วยไอ้อย่างตรงนี้ก็เป็นห้องครัวเนาะ
ครับอันนี้เป็นห้องครัวข้างบนนี่เอาไว้ตากของ
อ๋อไว้ตากของได้ด้วย
ครับของแห้งของ อย่างข้าวโพดที่
ครับ
ที่จะปลูกปีนี้อย่างเงี้ยต้องเอาไว้ข้างบนเนี่ย
อืม อ๋อ เราก็มีการแบบ
ครับ
หุงต้มอะไรกันตรงนี้กันไป
ครับตรงนี้ครับเวลาหน้าหนาวก็จะนั่ง
ล้อมวงกัน
รอบรอบ รอบๆนี่ครับ
นี่เห็นปะนี่คือวิถีชีวิตที่ดูแบบ เก๋มาก คือสามารถดัดแปลงสิ่งสิ่งหนึ่งให้เป็นแบบประโยชน์หลายด้านมาก อย่างเนี้ยเป็นได้ทั้งอะไร เป็นได้ทั้งสิ่งที่แบบ เออสถานที่ทำกับข้าวเนาะ หุงต้มอาหารอะไรอย่างนี้ พอหน้าหนาวปุ๊บ ก็เป็นเตาผิงนะจ๊ะ ทุกคนก็มานั่งล้อมวงกันอังอย่างนี้นะ เห็นว่าล่าไฮโซเหมือนคอนโดเลย ด้านในก็จะมี
จะเป็นห้องนอน
มีห้องนอน มีห้องแต่งตัว walk in closet นะจ๊ะอยู่ งี้ นะครับ ห้องนอนเนาะ ห้องเล็กๆนี้เป็นห้องไหว้พระเหรอฮะ
ครับ ครับจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
จะมีเวลาวันศีล
ครับ
เวลาวันศีลว่าพระเนี่ยเอามาไหว้พระตรงนี้ เหมือนกับศาลเจ้าที่
อันนี้เป็นแบบนับถือ
นับถือพุทธพุทธกับผี
พุทธกับผี
ครับ
ก็ยังมีพิธีไหว้ผีอย่างนี้อยู่ใช่ไหมพี่
ครับ ครับครับสังเกตที่ก่อนจะถึงหมู่บ้านนั้นมันมีศาลาของหมู่บ้านเนี่ยชาวบ้านเวลาไม่สบายเนี่ยไปทำศาลาก่อนจะถึง แล้วเวลาคนจะมาเนี่ยเขาจะเห็นว่าเห็นศาลาแล้ว ไม่ไกลจากหมู่บ้านแล้ว
อ๋อศาลาที่เหมือนแบบ
ครับที่
เป็นตกแต่งสวยๆด้วยกระดาษสีๆป่ะฮะ
เออ ครับที่นี่ครับ
อ๋อโอเค
ครับ
อันนั้นคือหมู่บ้านเราไปสร้าง
ครับ
ไปสร้างเพื่อเซ่นไหว้ผีอย่างนี้เหรอครับ
ครับครับเส้นไหว้ผีครับ
อ๋อโอเค เซ่นไหว้เรื่องอะไรอะไรอะพี่
เส้นไหว้
ไม่สบายอย่างนี้เหรอ
ไม่สบายแล้วก็เดือนเดือนหน้าเนี่ย จะขอพร ขอพรหมายถึงขอพรจากพระเจ้า เวลาปลูกปลูกข้าว
ครับ
ปลูกข้าวโพดก็ปีนี้ขอให้ ผลผลิตได้เยอะๆอย่างเงี้ย
ก็คือว่าทุกฤดูกาลที่มีการหว่านพืชและจะเก็บเกี่ยวกันเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ก็จะมีการเอ่อขออย่างนี้เซ่นไหว้ผีอย่างนี้
ครับ
เพื่อจะทำให้ขอพรให้แบบพืชผลเนี่ยมีออกดอกออกผลเยอะๆ
ครับ
จะได้เก็บเกี่ยวทำค้าขายได้เยอะๆนั่นเอง
ครับ ครับครับ
นะครับ เป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งพี่ ข้างนอกร้อนแต่ในบ้านเย็นเนาะ
บ้านเย็นเพราะว่าหญ้าคาเนี่ยไม่เหมือน ธรรมดาเพราะว่าหญ้าคาเนี่ยอยู่ได้ สิบปี
เพราะอะไรมันถึงเย็นนะพี่
เย็นเพราะใส่หนา เวลาฝนตกก็ไม่เป็นไรเวลาลมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหญ้าคา
อ๋อ เขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะครับ
หญ้าคา
หญ้าคา
ครับ
ก็คือเอาหญ้าคามามัดรวมกันครับแต่มัดในปริมาณที่หนามากดังนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะซับความร้อนไว้ได้เยอะ
ครับ
แล้วไม้ไผ่เองเนี่ยมันก็จะเป็นไม้ซึ่งแบบ กลางคืนมันก็จะอมความเย็นไว้ด้วยนะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนกลางวันมันก็คายออกมาอย่างนี้ไง
ครับ
โอ้แต่เย็นพี่ข้างนอกร้อนมากข้างในบ้านเย็นกลางคืนต้องนอนสบายแน่เลยอะ แล้วอย่างเงี้ยอ๋องงงนิดนึงว่าอย่างไม้พวกเนี้ยครับพี่เรามันมีอายุการใช้งานไหมอะว่าเมื่อไหร่ถึงจะต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีอายุแต่เสีย เมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเมื่อนั้นเพราะว่า
แล้วส่วนใหญ่เขาอยู่กี่ปีสิบถึงสิบไหมครับ
ครับสิบสิบกว่าปีก็อยู่
สิบกว่าปีก็อยู่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอสิบกว่าปีปั๊บ แผ่นไหนเริ่มเสียก็เปลี่ยนเป็นแผ่นๆไปอย่างนี้นั่นเองแต่ว่าอยู่ที่สิบปีนี้ก็คุ้มนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนครับใช่ครับ ครับ
พอสร้างนะสร้างสามวันเองเตรียมวัสดุอีกสิบวัน
ครับ
นะพี่เนาะ
ครับ
อยู่สบายด้วยนะครับ เอาละครับเราก็ได้เห็นไปแล้วเนาะว่าแบบบ้านแต่ละหลังของที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อดีครับพี่
จะไปทำอาหาร
ทำอาหาร
ครับ
กินข้าวแล้วใช่ไหมพี่
ครับอาหารของบนดอยเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชิมดู
เอ อ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรา
ครับ
ให้เวลาพี่อนุรักษ์นะครับเตรียมข้าวของอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันว่าอาหารประจำของหมู่บ้านยะฟูแห่งนี้ที่เป็นอาหารบนดอยนะพี่เนาะ
ครับ
นะครับเป็นยังไงติดตามช่วงหน้ากับ Asean Is Am Are พักครู่เดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาอยู่กันต่อกับ Asean Is Am Are นั่นเองสำหรับเบรกนี้ครับอาเซียน Family นะขึ้นชื่อเป็น Family ปั๊บเนี่ยการจะเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับ เราจะต้องทำไมต้องมีการร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกันแบบนี้เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยอ๋องจะไปบุกครัวเขาเลยนะว่าการกินอยู่ของที่นี่เขาเป็นยังไงแล้วมีวิธีเอ่อมีวิธีการทำอาหารอย่างไรบ้างนะครับพี่อนุรักษ์ได้ ขอตัวนำไปก่อนรออยู่ด้านในแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ คุณพี่
ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดี
ทำอะไรกันอยู่ครับพี่อนุรักษ์ครับ
อันนี้ทำ <coughs> อาหารกระบอกไม้ไผ่
อาหารกระบอกไม้ไผ่ของลาหูเนาะ
ครับเมื่อก่อนคนสมัยก่อนเนี่ยเขาทำกระบอก ทำอาหารเนี่ยทำอย่างนี้ก็เลย
ครับ อันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นวิธีการทำอาหารของแบบเป็นวิถีชีวิตของชาวยาฟูจริงๆเลยหรือว่าชาวลาหูนั่นเองในหมู่บ้านยะฟูแห่งนี้
ครับครับ
อาหารด้านในคืออะไรครับ
อันนี้
เป็นไข่ครับ
ใส่ไข่
อะไรนะฮะ
ไข่
เป็นไข่เนาะข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นท่อไม้ไผ่กันนะครับก็ใส่ไข่เข้าไปเสร็จแล้วก็เอาใบไม้ปิดเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันตลบอบอวนอยู่ในไม้ไผ่เนาะพี่อนุรักษ์เนาะ
ครับครับ
แล้วก็กันพวกควันอะไรอย่างนี้เข้าด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดใครจำได้เมื่อกี้เนี่ยครับในบ้านเขาก็จะมีลานหุงต้มแบบเนี้ยเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันเนาะพี่อนุรักษ์เนาะ
ครับ
นะครับกะประมาณกี่นาทีได้อะพี่
เป็นเป็นชั่วโมงครับ
เป็นชั่วโมงเลยเหรออ๋อมันลักษณะคล้ายไข่ตุ๋นเนาะพี่อนุรักษ์เนาะ
ครับใช่ใช่
ค่อย
มันจะต้องค่อยๆใช้ไฟอ่อนๆเพราะไม่งั้นเนี่ยข้างนอกมันจะไหม้แต่ข้างในมันจะไม่สุก
ใช่ เออ
นี่
ถูกต้องครับ
หลักการง่ายๆเลยเราก็ต้องใจเย็นๆอยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะพี่นะ
ครับ
อ่า แล้วอันนั้นอะไรพี่อ๋อฟืน
อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ข้าวหุงหุงข้าวกระบอกไม้ไผ่เนี่ย
ฮะ คุณผู้ชมมีข้าวกระบอกไม้ไผ่ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ใช้วิธีการเดียวกัน ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวจะชิมดูหอมหอมนะอร่อย
เดี๋ยวจะชิมดูนะหอมมันจะมีกลิ่นไม้ไผ่ด้วยนะพี่เนาะ
ครับครับใช่ใช่
โอเคในขณะที่รอข้าวสุกกับไข่สุกเนี่ยครับอ๋องสามารถช่วยทำอะไรได้บ้างอะครับพี่
ตอนนี้ก็เนี่ยเด็ดเด็ด ผักเดี๋ยว
เด็ดผัก
เดี๋ยวจะใส่กระบอกไม้ไผ่
เพื่อจะเอามาใส่กระบอกไม้ไผ่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่ง
ครับแล้วก็มา เผาอย่างเงี้ย
โอเคไปทำกันไหมพี่
ครับ
เออ อันนี้คือเราทำมาเพื่อจะมาใส่นี่เหรอพี่
ใช่
พี่อนุรักษ์ครับอันนี้ทำอะไรพี่
น้ำพริกครับตำให้มันเหลวใส่เนี่ยอ่ะ
อันนี้ตามน้ำพริก ใส่
แล้วอ๋ออันนี้คือต้มน้ำทำน้ำพริก
ใช่อันนี้น้ำพริก
อันนี้ก็คือพริกตำ
พริกตำใส่ตัวนี้
พริกแห้งแล้วเอามาตำ
พริกแห้ง ใช่
แล้วก็ใส่ไปนี่ ใส่เสร็จแล้วไงต่อครับ
เอาผักใส่เลย
อันนี้ก็คือไว้ทำน้ำพริกเหมือนกัน
ใช่อันนี้มัน
เยอะแค่ไหนครับ
ใส่ใส่ให้มันเต็มเลย
เต็มเลยเหรอ่ะพี่
เต็มเลยครับ ถ้ามันจะสุกและเหลือนิดเดียว
อ๋อมันจะเหี่ยวไงเวลาสุกแล้วไง
จะเหี่ยวลงใช่
ระดับต่อไปก็จะจะตามน้ำพริกหอม
เอาพริกไปเผากับไฟ
ครับ
มันก็จะกลายเป็นเหมือนพริกแห้งนิดๆแล้วมีอะไรด้วยกระเทียมด้วยป่ะฮะ
ครับ กระเทียมหอมแดง
กระเทียมหอมแดงเผาเหมือนกัน
ครับ
โอ้ยอันนี้เหมือนครกเลยเนาะ แต่เป็นครกไม้ไผ่ แล้วอันนี้อะไรครับพี่
อันนี้ต้นต้นข่า
ต้นข่า
ข่าอ่อนเนี่ยที่ต้นอ่อนๆต้มต้มต้มและต้มสุกแล้วก็เดี๋ยวตามกับน้ำพริก
แล้วเราต้องเอาไปต้มก่อนไหมนี่ โอเคเอาต้นข่าเนี่ยไปต้ม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวตำกับน้ำพริก เสร็จแล้วครับ นี่นะฮะก็เป็นน้ำพริกที่ทุกวันนี้ครับชาวลาหูเนี่ยก็ยังทานกับข้าวเนาะพี่อนุรักษ์เนาะ
ครับ ครับ
ว่าไงนะครับพี่
มันพริกนี่ขับไม่ได้เลยทุกมื้อ
พริกนี่ขาดไม่ได้เลย
ไม่ได้
ต้องกินกับข้าวตลอด
ใช่
อืมเพราะอะไรอยากกินกิน
ทำกับข้าวอะไรต้องใส่พริกตลอด
กินแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ กินแต่เด็กเด็กเกิดมาประมาณสามขวบมันก็กินแล้ว
กินพริกแล้ว
กินได้
โอ้เผ็ดร้อนแต่เด็กเลยนะเนี่ยนะลาหูนะ happy
ระหว่างที่รออาหารแต่ละเมนูสุก พี่อนุรักษ์ก็กลัวว่าอ๋องจะเบื่อ เลยชวนอ๋องไปชิมลิ้นจี่ที่ปลูกไว้ ตอนแรกอ๋องคิดว่ามีเพียงแค่ต้นสองต้น ที่ไหนได้มีเป็นสิบสิบต้นเลยครับ ทั้งพันธุ์จักรพรรดิและพันธุ์หวงหวย ซึ่งพี่อนุรักษ์บอกว่าที่ปลูกเยอะไม่ได้ปลูกเอาไว้ขาย แต่ปลูกเอาไว้ให้คนในหมู่บ้านได้กินกันนั่นเองครับ
แล้วยังไงถึงจะเก็บกินได้อะพี่
เวลาเก็บก็
พี่ระวังนะ
ดึงลงมาอย่างนี้
ยังไงถึงเก็บกินได้แล้ว
บางคนก็ ที่เหลืองสี
แดงแดง
แดงๆหน่อย
อย่างนี้ได้แล้วเหรอ
ครับกินกินได้อยู่ครับ กำลังเริ่มเริ่มสุก
มีพันธุ์จักรพรรดิกับพันธุ์
พันธุ์เขาเรียกว่าพันธุ์หงหวยวะ
หงห่วย
ครับ
แล้วข้าวปลูกตรงไหนพี่
ข้าวนี้จะปลูกตามไร่แต่เจือไกลห่าง
ไกลเนาะ
ครับห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโล
อ๋อข้าวก็คือจะปลูกห่างจากนี้ไปสองกิโล
ครับก็
งี้
ก็ใกล้ก็ปลูกไม่ได้เพราะว่าหมูปล่อยไงหมูไปเข้า
อ๋อปลูกใกล้ๆไม่ได้หมูปล่อยอยู่นะพี่เนาะ
ครับ
เหมือนหมูป่าเลย
ครับ
หลังจากที่ปล่อยให้อ๋องชิมลิ้นจี่จนหนำใจแล้ว พี่อนุรักษ์ก็พาอ๋องไปดูอีกหนึ่งอาชีพของชาวบ้านที่นี่ นั่นคือการทอผ้า หรือที่ภาษาลาหูเรียกว่าละห่อเตเวครับ
พี่อนุรักษ์ครับทำไมทอผ้าที่นี่ดูแปลกอ่ะ
นี่กำลังเตรียม อุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวมีไฟอยู่ไฟ
เดี๋ยวก่อนเราตอกตรงไหนก็ได้เหรอครับ
ครับ ตอกลงไปว่าขนาดไหนจะเอาแบบไหน
ปกติเขาจะมีกี่ทอผ้าอะไรอย่างนี้กันเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นกี่แบบ
อันนี้ของของลาหูของชุมชนที่เนี่ยมันอย่างนี้แหละ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กี่แบบลาหู
ครับอีกอย่างหนึ่ง
เป็นกี่แบบรื้อถอนได้
แต่อีกอย่างหนึ่งก็ทอเย็บเย็บผ้าก็มี เสื้อเสื้ออย่างนี้ก็เย็บ
เย็บยังไงอะครับ
เย็บซื้อผ้ามาแล้วก็เย็บ
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นทอทอจริงๆตัวนี้มันเป็น
แล้วอันนี้ที่ทำอยู่นี้ทออะไรอะ
อันนี้ทอสร้อยข้อมือ
สร้อยข้อ
ทอสร้อยข้อมือ เสร็จแล้วขอได้ปะ อ่าได้ครับ คืออ๋องไปมาหลายที่มากครับ ไม่เคยเห็นการแบบ ประกอบกี่สดๆแบบนี้เลยแล้วเป็นกี่ที่แบบ เก๋มากอะดูดิ มีบ้านตรงไหนก็ได้อะอยากทำตรงไหนก็ทำอะตรงไหนล่มทำตรงนั้นอะตอกเลย เอาได้สารนี้เลย ดีดี
คุณอนุรักษ์บอกอ๋องว่าการทอผ้าแบบพื้นบ้านของชาวละหูนี้ สามารถทำได้เฉพาะสร้อยข้อมือ กระเป๋าใส่น้ำ รวมถึงถุงย่าม ซึ่งจะใช้เวลาในการทำประมาณ สอง ชั่วโมงขึ้นไป ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของลายที่ทำซึ่งการใช้ด้ายพันกับกี่แบบนี้ จะเป็นแค่การเตรียมเส้นสำหรับทำสร้อยข้อมือครับ ส่วนลายของสร้อยข้อมือ คุณพี่เขาต้องเอาขึ้นมาทำต่อบนบ้าน ด้วยวิธีแบบง่ายๆสไตล์ชาวลาหู ซึ่งหลังจากคุณพี่เขาโชว์ฝีมือได้ไม่นาน ก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของชาวลาหู ออกมาหน้าตาสวยงามมากๆเลยแหละครับ หลังจากดูการทอผ้าพื้นบ้านของชาวลาหูสักพัก ท้องของอ๋องก็เริ่มส่งเสียงร้องออกมาแล้วล่ะครับ ดังนั้นคุณอนุรักษ์เลยพาอ๋องกลับไปที่โต๊ะอาหารอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้อาหารทุกเมนูก็รอคอยให้อ๋องมาลิ้มลองเต็มไปหมดเลยล่ะครับ
เอาละครับ และนี่คือสำรับอาหารของเราขอเสียงปรบมือครับพี่พี่ปรบมือครับ ดีอ่ะดูแบบ original มากเลยอ่ะคุณพี่แจกับคุณพี่อนุรักษ์ครับ เราแนะนำดีกว่าอ่ะอันนี้เรารู้ไปแล้วคือน้ำพริก อันนี้คือผักกูดต้มผักกูด ก็จะมีที่เราตำตำแล้วก็ใส่พริก
ครับ
นะ อันนี้นะครับ
อันนี้ก็ผักกูดทอดน้ำมัน
โอ้ยน่ากินมากอ่ะผักกูดทอดน้ำมันนะครับ และอันนี้ก็คือไข่ที่เราทำในไม้ไผ่นั่นเอง แต่สิ่งที่น่ารักมากเลยคืออันนี้ครับ เป็นข้าวนะคุณพี่เนาะพี่อนุรักษ์เนาะเป็นข้าวที่เราเอ่อหุงในไม้ไผ่นั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หั่นมาเหมือนข้าวปั้นญี่ปุ่นเลยครับ เหมือนซูชิอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นวิถีชีวิตสมัยก่อน ทำห่ออย่างนี้กิน
แล้วแบบนี้ยังทำสมัยนี้ยังทำอยู่ไหมพี่
ทำทำทุกเกือบทุกวัน
ต้นนี้ผมไปกับฝรั่งผมก็ทำอย่างนี้
ไปไล่ไป เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยทำให้อย่างนี้
อ๋อ ส่วนใหญ่คนที่มาเยี่ยมเยียนที่เนี่ยครับเป็นชาวต่างชาติเนาะ
ครับ
เสียดายเนาะบ้านจังหวัดประเทศไทยแท้ๆคนไทยไม่ค่อยมา มากันนะครับ จริงๆ พี่จะแฮทำกับข้าวผมเชื่อว่าจะต้องอร่อยมาก พี่อนุรักษ์ต้อนรับอย่างดีเยี่ยม เหมือนอะไรรู้ป่ะลักษณะ เหมือนถังขยะเนี่ยพี่ ลูกมันอะ เฮ้ย อะไร ลักษณะเหมือนไข่ต้ม แต่อร่อยกว่า ไม่ได้เหมือนไข่คนด้วยนะ เพราะมัน มันเด้งๆนะพี่นะ
ใช่
เฮ้ย
ถ้าชาวเรากินเนี่ยต้องใส่น้ำพริกด้วยเนี่ย
เหรอเหรอเหรอ นี่น้ำพริกใช่ไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยวจะกลับเกิดแล้ว
ครับพี่
ครับ
พี่อยากคุยภาษาพี่สิผมฟังไม่รู้เรื่องสิ พี่บอกว่าอะไรกันอะ
มันน่าจะใส่พริกสักหน่อย
หืม ไม่เคยกินน้ำพริกอื่นนอกจากกะปินะเนื้อสุด รสชาติคล้ายๆน้ำพริกหนุ่มนะพี่นะ คล้ายๆกันเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ย มันจะจัดจ้านกว่ามันจะถึงรสกว่าอร่อยมากนะครับ น้ำพริกมันกลมกล่อมโดยไม่น่าเชื่อเพราะวิธีทำมันง่ายมากเลยนะพี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่บ้าง ผักกุดเนาะ
ครับ
ผักน้ำผัดน้ำมัน ผักมันเยอะเกินไปแต่น่าจะกินหมด ข้าวเนี่ยดีกว่าข้าวเหนียวนะ
ไปเข้าดอยด้วยนะ
นะฮะ
ครับ
แล้วข้าวดอยมันต่างจากข้าวกรุงไงอะพี่
เพราะว่าข้าวดอยนี่จะปลูกเฉพาะปลูกได้เฉพาะฤดูเดียวเพราะว่ามันปลูกเฉพาะหน้าฝน
มัน ข้าวของเราไม่ต้องใช้น้ำไง
ไม่ต้องใช้น้ำ
บด
ปกติข้าวเขาใช้น้ำกันไหมฮะ
ไม่ไม่ได้ใช้น้ำนะ
ถ้า ถ้าเป็นนาก็ใช้น้ำ
เพราะว่าไม่มีนา
นาอันนี้เป็นบนดอยเลยเราทำบนดอยเลย
ปลูกบนดอย
แล้วมันปลูกขึ้นเหรอฮะ
ปลูกปลูกขึ้นครับ
อืมหืม อร่อยมากรู้ป่ะ อาหารที่เนี่ย เสน่ห์อย่างหนึ่งคือมันหอม มันจะหอม วัตถุดิบที่ไม่แบบ เทคโนโลยีอ่ะมันเป็นรสแบบธรรมชาติมากครับมันมีความกลิ่นหอมของไม้นู้นไม้นี้ไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันทอดกับกระทะไฟฟ้าในปัจจุบันนี้ครับกลิ่นเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยอ่ะ เนาะพี่เนาะ หุยรสชาติเหมือนนี้เลยอ่ะ จับฉ่ายแต่เผ็ด อร่อยมากความหวานของผักกุดมันออกมาเนาะ
ครับ
ใช่
แล้วมันก็ มีกลิ่นหอมไม้ไผ่ด้วยเนาะ
ครับใส่กระบอกไม้ไผ่
ใช่เหมือนกระบอกไม้ไผ่
ใช่เคยกินอาหารญี่ปุ่นที่แบบ อบไผ่ปะอย่างนั้นเลยอ่ะ แบบเดียวกันเลยรสชาติเดียวกันอร่อยมากแล้วมันก็เผ็ดๆที่พริกครับ แค่นั้นเองอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรยากเลยอ่ะ อร่อยมาก เอาล่ะ คุณพี่ ผมต้องขอบคุณคุณพี่มากจริงๆเลยครับพี่แจครับ ลงมือทำทุกอย่างให้ผมขนาดนี้เนี่ย เรียกว่าสุดยอดใครว่างขอร้องให้มาจริงๆครับมัน มันไม่ได้ไกลอะไรเลยอ่ะมันอยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอย่าปล่อยให้แต่ฝรั่งเข้ามาลิ้มรสความอร่อยกันเนาะ
ถ้ามีโอกาสเราก็นอนคืนหนึ่งเราไปในป่าทำกินอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องใส่กระบอกไม้ไผ่หมดเลยถ้าสุกแล้วเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เขาเป็นโฮมสเตย์ด้วยเนาะ
ครับ
ถ้าเราไม่ไม่ต้องใช้จานไม่ได้ช้อนตะเกียบทำเองหมดเลย
ใช้ ไม้ไผ่ทุกอย่างใช้ไม้ไผ่หมดแล้ว
อืม ดีอ่ะนะบางทีเราใช้ชีวิตแบบ เร่งรีบฮะมาใช้ชีวิตแบบ slow life แบบเนี้ยมันทำให้ชีวิตเรามันดูมีเสน่ห์มากขึ้นครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องขอบคุณคุณพี่แจแฮก่อนเลยเพราะว่าทำอาหารให้พวกเรานะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
แต่พี่อนุรักษ์อยู่กับผมก่อนนะ
ครับ
อย่าเพิ่งไปนะ
ไม่ไปอยู่นี่
โอเคเดี๋ยวเรากินกันก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกหลายอย่างที่น่าติดตามติดตามช่วงหน้ากับ Asean Is Am Are ครับ